สวัสดีครับสบายดีเนอพี่น้องสุขูสุขคนพ่อพอกับสองเบาไก่ผ้าถ้ำอีกแล้วเมื่อนี่พี่น้องเอ้เมื่อนี่เบาไกอยู่บนถนนเส้นพระรามเก่าเนอพี่น้องเ้อมือนี้เบาไกบอไดมาผู้เดียวได้เมือนี้ทั้งนานหนาเบาไกจะเป็นถนนพระรามเก่าของบนจะเป็นทางด่วนเมือนี้บอไดมาผู้เดียวมือนี่เมื่อนี่เบาไกผ้าล้านไส้มาบึงถนนท้นทางของประเทศไทยเ้อพี่น้องเลย ว่าสีอลังการปรนันไดบอกคนตื่นเต้นปันไดเนาะพี่น้องเนาะบอกไกลมากกับร้านไส้เหมือนี้พี่น้องเลยพ้าล้านมาเบิ่งอ่ะสบายดีสบายดีสบายดีโอ้เมือนี้พ้าล้านมาเบิ่งถนนทุนทางของเมืองไทยเป็นไรเป็นไรป้าพี่น้องตึกก๊กผูกเกิดมากําลังเคยเห็นขังแหลกเลยที่นี่แมนร้องแมนตู่อันอ,นอนันอันคืออื่นว่าทางด่วนเนาะ เป็นสายาหนีใหญ่นเป็นแตกได้เมื่อบาสนี่นี่ <laughs> นี่เคยมาทางด่วนอันนี้คือทางาเฮาแลนด์อยู่ข้างล่างอันนี้มื่อนี่สิพาร้านไปไปเบิง่งตึกสูงๆตึกใหญ่ๆพี่น้องเอย้ยบุคเคยเห็นจักเทื<ะ>่อพี่น้องโร้านใส่ซื้อยังเจ้าเจ้าซื้อยังบอกพกี่น้อเนี่ยซื้อตุงซื้อตุงเนะาะเบาตุงวันนี้พาเบาตุงมาเบิ่งถนนทุนทางของประเทศไทยพี่พน้องเอ้ยบาท สิอลังการงานสร้างบะไหนเห็นแล้วนะเป็นจะไหนบรตุงเห็นแล้วเป็นจะไหนเอาซื้อว่าตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นแห้งมาไทยครั้งแรกเลยมาไทยจักเดือนเนี่ยกันตั้งแต่สองเดือนทมาไทยกันตั้งแต่สองเดือนเ,เอน,มเนเีมาไทยกันตั้งแต่สองเดือนเคยเห็นบ่อยู่ลาวนี่บบมี่เลยนี่อยู่ลาวบบมี่เลยแต่มาไทยนี่เคยเข่าบ่เบิ่งจักเทื่อบ่อยู่นี่ครั้งแรกเลยนี่เสื้อแรกเลยเสื่อแรกเลยซื้อเต่นเต้นแห้งบ่<ๆ> ปูนทั้งนาพุูนทั้งนาพุูนพุูนตึกทั้งสูงปูนป้าตุงสองอ่อนเนาะสออ่อนเนาะสองอ่อนแหล่ขังแหลกเลยได้หนิเออขังแหลกเลยเมื่อนี้สิพ้าป้าตุงไปพระรามหกเหมือนไปเบิ้งตึกสูงตึกใหญ่ใเบิ้งถนนท่านทางก็ุูนจะเบิ้งว่าทานทางเขาจะว่าจักเล่นทางเขานี่อยู่บ้านนี่มีแต่สองเล่นนี่ถนนดีปะบ้านเขาถนนดีปะโอ้ดีแล้วอย่างดีเลยเนาะอยู่เบื่อพุูน เสบืองวนทางสองสันสามสันไปได้คนทางนี่วนทางสองสันสามสันสวน,นทางนี่ปาดูสุดยอดอลังการเว่ะพูฟูฟทางปาดูปา,ปาดรถไตยยืดหึ่งก็มีรถไตยรถลอยฝ่าเนาะแมนอันนี้เราเคยพูดรถท้อได้เนาะรถท้อได้นี่อันนี้เขาแลนอยู่บนไตยทั้งดวนได้นี่เขาจะบ,บูขึ้นทั้งดวนเขาจะไปอันนั้น ไปตามข้างล่างกู้ยซื้อขวดรถไลยแห้งรีไล่ปะไลยป้าตัวเบิร์ตีนขย้อนอยู่ข้างใต้ป่ะนี่เขาสั่งยังอลังการงานสั่งเลยเนาะบ่ตุ้งเนาะมีป้าตัวข้างแรกรดล่กว่าอีกข้างแรกนี่ป้าตัวแอนเนาะแอนแล้วก็ได้อยู่บ้านนี่หวรถไลยรีพี่น้องเลยป้าตัวเตือนเต้นหัวใจเต้นตุบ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 ปุ๊จักค่ะ ไปเนาะนี่เดี๋ยวต่อไปผ้าอีกมึงตึกสูงบาทนี่สออร์ตเนาะสะออนรน์ตทางของประเทศไทยพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่เคยมาไทยกับเบิง่งเอาเด้อะไครั้งแรกนี่พี่ครั้งแรกนี่อ๋อจ้่มือ่อในผ้าล้านชายเขามาเบิง่งเขามาในเมืองเนาะตั้งแต่ฝนมาตั้งแต่มากรุงเทพตั้งแต่มากรุงเทพเราก็บ่เคยเห็นจกักเกียพ์ฝนวะเบิ่งจะเบิ่งเอาบ่ตุงจะเบิ่งเอา ตื่นเต้นบอตื่นเต้นบอจ้าตื่นเต้น้เตื่นแห้งเลยลดไลดีลดไลดีเมนดูแล้วของบูมีจักเครือเนาะบเห็นบูมีจังสีจักเครือเบิ้งจะเบิ้งทั้งนาจ้าคุณหั่งแหลกเลยนี่อันนี้คือไต่ทั้งรวนได้อันนี้นี่ไต่ทั้งรวนจุดปลาไปทางเขาหมือนจะไปพระรามหกจะพาไปเบิ้งตึกทั้งนาตึกสูงทั้งนาบอลเตอร์เดี๋ยวไปเบิ้งนับไกลต่อบันนี้ไปบอลโตพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยไปต่อพี่น้อง อันนี้คือเส้นพระรามหกพอไกลสีเหลี่ยวเข้าไปเส้นลาดสปาโลกแล้วก็ชิไปถนนพระรามหกต่อดูตัวนี้ดีผ้าลานบึงความเจริญจะให้จะนับด้วยกันเพราะตัวนี้จะนับทางเขาจักเลนฟังนะจักเลนนี่รอบน้องเม็ดก็เป็นหกเลนหกเลนฟังนะสามเลนผมดิหลายอย่างนี้อยู่บ้านเท่าดิบ้านเท่านี้ทางจักเลนทางสองเลนสองเลนไปผ่านกันไปมาเนาะบ้านเท่ากัน บ่คอยมี่แล้วถึงสีนะบ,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 บุมี่ด้วบ้านเขาบุมีคือสีเลยบุมีอยู่พี่ยู่้อยพัฒนาอยู่เล้านี่กวางอะไนะเนาะกวาต่างกันต่างกันแห้งนี่คืออยู่ใต้าทางด่วนได้นี่นี่คือใต้าทางด่วนปลาเบิงเอาเบิงเอาล้านไส้เอ้หมือนล้พ่าล้านไส้เขาวบอกเบิงความเจริญของเมืองไทยพี่น้องเงอ้ยตอนไหนปอกายจะเป็นราชสปา,ปารุกปอกายจะเลี้ยวไส้ตรงราชสปารุกลาดสีมุ่งนาเขาสู่ ถนนพระรามหกเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งความเจริญอีกอีกจุดจุดหนึ่งไปหรอ้ยสะออนนี้สะออนนี้เนาะแต่จะขอบกับบ้านจังเลยตีเปล่นเลยพับไปขึ้นขึ้เสือหนิเนาะแกจะเดี่ยวซ้ายออกเป็นไหนเป็นไหนบอกข้วหมูซึกงไอ้ฟังเนี่ยข้ามมูซึกตื่นเต้นเลยตื่นเต้นแหลกแรลกเดี๋ยวเดี๋ยวชิมิจุดตื่นเต้นอีกจุดหนึ่งอยู่นี่เกิดมาบม่เคยพอบม่เคยเจอสักหนิ ปาตัวป้านั่นพูดดีแม่จะว่ามันเจ้าว่าลินโดคิดตัวเขาบอกความจริงนี่ปาพี่น้องตึกถูกสูงขากลีปาเบื้องพุทธอ่อนนี่พี่น้องเถูะอ่อนเปรนเห็นตึกสูงตึกใหญ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งด้านหน้านี่นี่นี่สุดยอดปอปาถูกสุดยอดปอประตุงสุดยอดปอ กันได้เมื่อตั้งอยู่บ้านนี่ <c oughs> หว่าเด้อเ <c oughs> บื้องเบิ้องด้านซ้ายมีเบิ้งด้านขวามือ,อนี่ปา้าโจลายจัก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 ร้านตื่นเต้นจักอ่าไอตื่นเต้นเนาะตอนนี้เนาะมือนผืน,น,นทา้งน่ะเปน็ปทนาปทางดวนนี่ทั้งน่ะเป็นทางดวนรถกระไลย์รถ,รถรกระไลยแห้งอ่ะเนาะถนนพคนยางดีนี่นี่อันนี้ลาดยางด้นี่ ปลาพูนพูนจะเบิง่งควอบสวยงามอยู่พุนโอ้โหเคยเกิดมาจากทองพอทองแม่ก็ต้องเคยเห็นจะเคยเห็นจะได้ใช้เคยเห็นแต่ใ,<ค>ในโทรทัศนเกดิดแน่นทรทัศน์ว้าพออยูบ่บ้านเบิ่งแต่โทรทัศน์ของประเทศไทยเนาะแมนบะแมนแมนเออนี่ปลาบนทางหนานี่บึงที่ทางเขาเนี่ยปลาพี่น้องเอ้ยตึก กับผู้ใดอยากเห็นกนนับมาไทยเนาะเออกับผู้ใดอยากเห็นกับมาทไทยต้องมาถือต้องตามกฎหมายได้เนะาะเห็ดบัตลงมาเห็ดบัตมาเห็ดถือต้องตามกฎหมายเพื่อนได้เขาจากสฉลยไปใส่ให้มันได้อิสระเนาะมีไงเลยจะจะไม่มูจะบ้านเนาะมีเออ,เอ,อมูมาเบิ้งแนวม,มาเด้อมาเบิ้งบักเอยียงซื้อจะมูจะซื้อเอียงก่เอ้ยมูนี่ลายคนซื้อนี่โอ้ยจะ บ,บอื่นเขามาเบิ่งน้ำกันเนี่เดี๋ยวโมบึงเนี่เมื่อนะเวลาเมาื่อวานก็ไปเบ่าวซูมูฟัง่งคุเคยมากรุงเทิพว่าสนุนน้นทางเขาหวานคนสุดยอดขนาดไหนสิจเจริญขนาดไหนจเจริญบ่จเจริญเนนะี่ยป้าพี่น้องตึกจักมีอีสังมุนอยู่ทั้งทึ่งโอ้อันนั้นตึกอีนั่งเกาะ<ม>บึงตี ตรงที่ทางเีจยวจักชันทางจักชันเจ้าเบื้งฝุ่นหลุดลอยอยู่ทึ่งพี่น้องเอ้ยหลุดลอยอยู่ทึ่งกลังก้านเลยก็ตัวประตูตื่นเต้นแห้งพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นแห้งขนาดเลยขังแรกเจ้าคนผ้ามากเจ้าคนผ้ามากกัตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยคนมานก็ตื่นเต้นเบิ้งฝุ่นถนนซับซ้อนสับซับซ้อนกันบัดถูกซ้อนเนาะ เป็นตาซ้อนอยู่บ้านมันแบบอย่าคิดคุ้งควันคุ้มกลุ่มนี่อยู่บ้านเค้นฮะยังเป็นคัดซิทคัดซิทอยู่อยู่บ้านเขาเปิด่าบ้านเขากัดคอยพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วบ่กต้งเอ้ยสักวันหนึ่งบ้านเขากับชิมี่จังสี่แหละอีกบัหึงอีกบัวน่านนะเพระมาณตรงนี้แหละบานเขาจังเขาบ้านเขากัดเสิ่มพัฒนาไปเรื่อยขึ้นกันแต่ว่าบ้านบ้านเขาเนี่ยพัฒนาไปก่อนเ พี่หนองเต็กผเต็กเต็กผัอุ้ยสะออนบ่ตุงสะออนบ่อุ้ยสะออนเลยสะออนทางเขาก็พอแห้งไงเนาะทางดีดีรอทางก็รู้พ่วมนี่นดก็หลาหล่ดรถแลดแรงสวนไปสวนมาลดทางสองสันสามสันเนาะเมนเกินไปเนาะ อยู่ผีมีไฟแดงอยู่บ้านไม่ได้มีได้หนิมิเตอรแลนต์้องตลอดมิเตอรอยู่ในเมืองมิเตอรอยู่ในเมืองบา้านเฮ่าตาเขตสดนบโบ้านเฮากับมีคือกันการเขตสบนบส์การเขตในเมืองบ้านเฮากับมีไฟแดงไฟยังบอดพี่น้องนี่ฮะหลอดไต่สะพาน,น่ได้หน,นีิหลอดไต่สะพานไปอีกเดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งอีกจุดจุดหนึ่งแหง,ง้าม,มาตรงเี้นี่ขึ้นไปนี่แหละคู่ต้นาจะเป็นทางรถไฟฟ้าได้ทางนั้นทางรถไฟฟ้า BTS เดี๋ยวจะพาพิ่นเคยขึ้นรถไปฝาบ่เบืเ่อเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปกลางไปขึ้นรถไป้านี่ตึก JIB ตึกอนี้ปาดพี่นงสูง <His S 1> แค<ก>่ปหนสูงเหสูงจา้งจาว่าจักสันจะ้าอยังตามห่อยฮาสิบสั่นเลยเป็นอ่ปอดตึกสอ,อนนี่สอ,อนนี่บางทีทางคนลับซับควยกันเนาะ จักไปไซมาไซข้างในไปผู้เดียวสิไปถือบ่นี่บ่ถือบ่ถือนะที่มาได้กูบู๋เลยโอ้ยเบิ้งจะเขาป่ะเบิ้งบาดนี่ท่านเป็นเหมือนอยู่ในหลอดหลอดอมมงค์ซึกงเป็นหรอซึ้งสูงๆสองฝากฟังอย่าเบิ้งคนน่ะบอสโอนบอสแต่โซนบอสบาดนี่กูซึกงู่ตื่นเต้นนี้อย่งนี้ใจสั่นเมื่อจนสั่นมืจักนี่ มือสั่นใจสั่นเลยบ้านี้ฟ้าตันี่แหละพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเขาคุ้นบ้านนอกขอบหน้าเขามาเงบึงเขามาในเมืองเจริญหรือว่าเขาในเมืองเห็นมองเจริญร์มองอันนี้เขาก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดาเพราะแมนแม้จะเวอร์บพราะประตูอ่ะอีมันเป็นข้ามจริงนี่ป้าพี่น้องครับคุณบึงตี้คุณตึกตึกตึกใชบชม่ม,มีแต่ตึกทั้งนั้นเลยแท่ครบช่วมัม่ต,ต้นไม้เนาะ<ว>โอ้โหบองตี้ตึกแห่งสูง สะออนบ่จะสะออนบ่อันนี้แหละพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเด็กบรรนอกเขาเมืองกรุงพี่น้องเอ๋ยอย่เข็นความจเจร่ญนของประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนี่แหละพี่น้องของจริงบรรเฮามาแต่บรรนอกอีนี้เนาะฝืนมากแต่บรรนอกฝืากรุงเทพสองเดือนเนาะเป็นอะไรประเทศง่ายจุงเทพนี่เงินเดือนดีบ่ แต่ดิ้อยู่บ้านมไม่ได้เห็ดยังนั่งกินนอนกินมันกับโบได้เงินยอยู่บ้านเท่าบ่มีเหียดเข็ดงานทำเนาะบ้านเท่าป็น,นบ้านนอกเนาะมีแต่ว,าาาว่ายี้เห็ดหน้าและะ<ม>้วก็เห็ดหน้ากินเขาอืเกี่ยวเห็ดหน้าอยู่บ้านนี่เห็ดหน้าสองเดื่อเดยหรื่าอยู่ไทยเห็ดหน้าสามเ,เดื่อแม่เหรอโอ้เนาะจังฉันเนาะอ๋อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะเบาไก่กับผ้าน้องไส้หรือว่าล้านไส้ข้าวบะเบง เมืองความเจริญของเมืองกรุงเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยปรนเดี๋ยวก็ตื่นเต้นแห้งพี่น้องเลยคนผ้ามาก็ตื่นเต้นคือกันพี่น้องอ้าพี่น้องเลยขอฝากคิดมีเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตับไข่เพื่อเป็นกำลังใจให้บอไก่เนาะพี่น้องเนาะสนับสนุนบอไก่รวยบอกดขำโคตรชนะเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนอ่าระบาวกับล้านกัตชิราไปเพี้ยงธนีกรพี่น้องเลย สวัสดีครับสบายดีสบายดีพ่ตุงสบายดีสบายดีกูไหลกูแซ่นเนี่ยเนอไป